สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับ จุดตัดด้านใต้บ้านคูบัวครับ ขบวนสองห้าสี่นะครับ หลังสวนธนบุรีนะครับ วันนี้ใช้อัลตอมสี่สองหนึ่งเจ็ดทำขบวนนะครับ เข้าเพชรบุรี ล่าช้าอยู่สามสิบเจ็ดนาทีนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ หนึ่งชั่วโมงไปแล้วครับล่าช้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งขบวนนะครับที่ เข้าจอดที่บ้านคูบัวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ